สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ท่านผู้โดยสารที่รอของสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงมาครบถ้วนและถูกต้อง รถเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วที่ขึ้นสายเหนือขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า รถโดยสารจากต้นทางกรุงเทพพิษณุโลกปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีตัวโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถได้เรียบร้อยครับ รถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ออกจากอยุธยาแล้วหยุดรับและส่งผู้โดยสาร สถานีชุมทางบ้านภาชีสถานีท่าเรือสถานีบ้านหมอและสถานีลพบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ อยู่ที่เรื่องของชานชาลาที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายครับรถด่วนอิสระทดลองสายตะวันออกเฉียงเหนือที่เจ็ดหก จากสถานีหนองคายปลายทางกรุงเทพกำลังเข้าเทียบชานชาลาที่สามและส่งผู้โดยสารแล้วนะครับ ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ท่านผู้โดยสารที่มาของสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงมาครบถ้วนและถูกต้อง รถเทียบชานชาลาที่ สามรถด่วนอิสระทดลองสายตะวันออกเฉียงเหนือขบวนที่เจ็ดสิบหก รถโดยสารจากสถานีหนองคายปลายทางกรุงเทพ ผู้โดยสารเดินทางรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถได้เรียบร้อยครับ รถเที่ยวนี้มาออกจากอยุธยาแล้วรับส่งผู้โดยสารสถานีรังสิตดอนเมืองไปสถานีต่อไป ที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ